คำว่าคัดสรรในความหมายของพี่ คิดว่าคือเราเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้อะไรก็ตามที่จะเข้ามาหาตัวเราเนี่ย คือเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ อันดับหนึ่ง salad เพราะว่า salad ไม่ขม อันที่สอง kale มักจะได้รับคำชมว่ากิน kale ที่นี่แล้วอร่อย เพราะว่าพี่ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้สนใจเรื่องน้ำหนัก พี่สนใจที่รสชาติเป็นหลัก คือพี่เคยกิน kale แล้วแบบไม่ชอบมากเลย kale ที่อายุที่สมบูรณ์ที่สุดอะแล้วมันตัดแล้วเก็บไปได้เรื่อยๆอะมันจะขมมันมีเสี้ยน แล้วมันเหม็นเขียว กินไม่อร่อย พี่ก็เลยมานั่งดูอายุช่วงอายุของการปลูกว่าเฮ้ยปลูกอายุเท่านี้เราจะชิมมันไปเรื่อยๆไงอ้าวอายุเท่านี้นะอร่อยที่สุด คือเราจะเอาอายุเท่านี้ยอมตัดมันทุกรอบเลย ยอมปลูกมันทุกรอบเลย เราไม่เอาแบบว่าหนึ่งต้นฉันเด็ดแต่ใบขายเด็ดแต่ใบขายไม่เอา เราเอาความอร่อยเป็นที่ตั้ง kale ค่ะ อันดับ2แล้วก็อันดับ3ถั่วฝักยาว อยากสร้างความประทับใจให้คนใหม่อ่ะอยากปรับ attitude ในการกินถั่วฝักยาวอ่ะคือหลายๆคนกลัว กลัวไม่กล้ากิน เขาใช้ยาเยอะมากนะ ถ้าไม่ใช้ยามันต้องปลูกไม่ได้นะ มันอยู่ไม่ได้ แต่ให้รู้ว่าที่เนี่ยปลูกได้ ทำได้แล้วทำแบบซื่อสัตย์ได้จริงๆ แล้วรสชาติมันจะฟ้องเองว่ามันไม่มีอะไรปนเปื้อน อันดับ4ก็จะเป็นคะน้า คะน้าก็เป็นผักอีกตัวหนึ่งที่ทุกคนกลัวเนาะว่าใช้ยาเยอะเหลือเกินอย่างเงี้ย พี่ทำผักมา4ปีจากคนที่ไม่เคยทำเกษตรนะ เรามาปลูก4ปีนี้เราไม่เห็นต้องใช้ยาเลยอะมันก็รอดนะ อาจจะรอดแบบสวยงามบ้างไม่สวยงามบ้างขึ้นอยู่กับอากาศ อันนี้มากกว่า แต่รสชาติอะมันกินแล้วมันจะรู้อะ โอ้มันไม่มีความเหม็นเขียว มันไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรใดๆในนั้นอะไรเงี้ยค่ะ อันดับ5นี่ขอเป็นไอ้นี่ละกัน ข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดที่นี่จะปลูกข้าวโพด2อย่างค่ะ2พันธุ์ก็คือพันธุ์ราชินีทับทิมสยาม คือเน้นทานฝักสด คือสร้างความประทับใจในการกินให้กับผู้บริโภค จะเป็นฝักสีแดง แล้วก็อีกตระกูลหนึ่งก็คือตัวนี้เคียวไวฮอกไกโดที่เขาบอกว่ามันต้องปลูกที่แบบอากาศเย็นๆนะ ต้องไปญี่ปุ่นนะ พอกินนะ ความหวานมันจะหวานฉ่ำหวานประทับใจค่ะ จะมีถั่วฝักยาว ที่พี่อยากให้ลองชิม เพราะว่าเป็นถั่วฝักยาวที่แบบไม่ใช้เคมีใดๆ อยากให้คนเหมือนสร้างความประทับใจแรกของการกินถั่วฝักยาวที่ไม่มีอะไรปรุงแต่ง เดิมทุกคนอาจจะเคยเกลียดถั่วฝักยาว กลัวถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้สร้างความทรงจำที่ดีว่าเฮ้ยมันมีที่ที่เขาไม่ใช้เคมีจริงๆนะ แล้วรสชาติมันเป็นอย่างนี้นะ เราจะได้ไม่ไปตัดสินว่าผักนี้ฉันจะไม่กินแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ อย่างผัก salad ของพี่ พี่ก็อยากให้ทุกคนได้ลอง เพราะว่า salad หลายๆที่ทุกคนบอกว่าไม่ชอบ cos เพราะขม ไม่ชอบ green oak เพราะขม ไม่ชอบ red oak เพราะขม สรุปทุกผักขมหมด แต่จริงๆผักไม่ได้ขม มันอยู่ที่การดูแล ปลูกผักให้โตไม่ยาก แต่ปลูกผักให้อร่อยยากกว่า